พกละเศร้าพกละเศร้า
สีสัน
ส่วง
หลากหลาย
ส่วงเนาะ
มาซิมเบิ่ง
โอ้แซ่บแซ่บอีสานพาสวบ
สวัสดีครับผมโตโต้ซังครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันหยุด มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งแบบ กิจกรรมวันหยุด อยู่ในโรงงานนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อนซุ้มตัดผมครับ ร้านตัดผม นี่ช่างตัดผมใช้เฮ็ดหยังบ่
ทำความสะอาดครับทำความสะอาด
อ้อ ช่างตัดผมชื่อว่าจั่งใดครับ
คือสมพงษ์ครับ
นี่ครับ
ถึงทางบ่เลย
ถืออยู่ ตัดผมครับผม ใครอยากตัดขนตัดหยังก็มาได้ อันนี้ก็ทำความสะอาดอยู่ ตกแต่งร้าน มีครบ อันนี้ก็สิเป็น บ่อนซุ้ม ช่างไฟฟ้าครับผม ช่างไฟฟ้าช่างซ่อม ดัดแปลง สวัสดีครับช่าง
สวัสดี
อันนี้ช่างกำลังซ่อม หยังครับ
หยังบุ บ่รู้
เฮ็ดตู้ลำโพงบ่ ครับผม บ่อนช่างไฟก็สิ รกรุงรังหน่อยจักหน่อย
ไป
ซ่อมแผงวงจรอยู่ครับช่าง กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ช่าง
เอาไป อ่ะ กินเอาเด้อวันก่อนนี่
อืม อันนี้ก็สิเป็นบ่อนปลูกผักสวนครัวครับผม ใบอันนี้ งามอย่างใหญ่เลย จักเพิ่นเอิ้นว่าใบหยังบ่รู้ แต่มันหอมดีนะ ปลูกผักแพรวผักอิหยัง เลี้ยงฮอดเป็ดบัดนี้ ฮัลโหล สวัสดี เป็ดตะเภาอันนี้ โอ้หมกพริกอันนั้นเบิดแล้ว อืมครับผม ปลูกหมกพริกผัก เบิ่งหมกพริกอันนี้งาม อืม บริเวณข้างหลังนี่ก็เป็นหลังโรงงาน ก็มีแต่โรงงานเต็มเลย ลงไป นั่นก็ สงสัยโรงงานอินโดมั้งเนี่ย บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกครับ คือบ่ตก ครับผม วันหยุดบ่ได้ไปไสก็ก๊อกๆแก๊กๆข้างๆโรงงานนี่แหละ โอเคครับ หลังจากที่เบิ่งหอพักรอบข้างไปแล้วนะ บ่มีหยังหลาย ครับผม อันนี้ก็สิเป็นห้องนอน บ่าวไทยไต้หวัน ห้องนอน บนพักคนงานก็สิประมาณนี้ครับ เซียน
ยังนี่นี่ มามาส่งกันนี่นี่
เฮ้ย
โอ้ย
บ่าวกาฬสินธุ์ครับ ห้องมีแอร์พร้อมเด้
ตัวตัวสั่งมัน
โรงงานนี่เขาเจ้า
เป็นอัดคลิป
ติดแอร์ให้เรียบร้อย อันนี้ก็บ่าวอุบลครับผม
แจ๋ว
ห้องพักก็
คนจะ
จะมีแหละ
มาถ่ายทนได้นอนอาหารพื้นเลย
แล้ว ก็นอนเล่นหำไป เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีก ห้องหนึ่งบ่อนนอนหนึ่งมันเป็น หมู่ผมเอง มันมีสินค้ามากมาย เท้าไส้กรอกครับผม
เหี้ย เหี้ย
เมียงเฮีย
เหลือแต่กอง
อันใด
มีปลอม เอาอีหลี เอาถ่ายรูปถ่ายเรียนนะ
กระเป๋ากระโปรงซุมื้อนี้ก็ ในเรื่องกงกา ถึงเตียงนี่ก็ เบิดอยู่เป็นก็หลายหมื่นอยู่ครับ สินค้าก็บ่ปานใด ใครอยากได้ก็ คอมเมนต์เข้ามา
สิไปหาตัดลงอยู่
พี่เล็ก โมเดล เอาขวดมันเย็นเด้อ บ่เย็นปานใดก็น้ำแข็ง จักห้าบาท
เขาอยู่ร้านนี้ บักพริกดิพริกผงบ่
พริกผงห่อสีแดง ครับผมโอเคครับทุกคน จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับ บ่าวโตโต้ซัง สามหนุ่มคนสมบูรณ์